สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูโบจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของเรากันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ร่างกายของฉัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ตา เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ตา โอเคค่ะ ภาพต่อมานะคะเด็กๆ แขน โอเคค่ะ ถัดมากันเลยนะคะเด็กๆ มือ โอเคค่ะเด็กๆ ถัดมานะคะ หู โอเคค่ะ ต่อมาภาพสุดท้ายกันเลยนะคะ ผม โอเคค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวกลับมาเจอกับครูโบใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ